สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daeng รัศมีวิถีบ้านๆ นะคะ ซึ่งครั้งก่อนนะกะแดงกับได้พาเบิ่งนะคะ ธูปนะคะ ธูปที่ได้รับของขวัญจากซีกองที่บ่ได้สั่งนะคะ แต่ว่าในมื้อนี้นะคะ แดงเอาธูปมา เป็นธูปของไอ้ไข่ในวัดสว่างอารมณ์ คือวัดของคุณแม่สิริพรนั่นแหละค่ะ มาจุดให้เฮาเบิ่งนะคะ ว่าไปให้มีโชคนำกันนะคะ ก็ต้องการอยากให้มีโชคนำกันเนาะ ทุกคนก็อยากมี อยากร่ำอยากรวย ให้มีความร่ำความรวย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในครั้งนี้นะคะ วันที่ 30 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ในครั้งนี้นะคะ ขอให้ทุกคนหมานๆ สุขๆ หมานๆ นะคะ เฮาไปเบิ่งนำกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะมา มื้อนี้เฮาสิมาจุดธูปกันนะคะ นี่คือธูปของไอ้ไข่นะคะ วัดสว่างอารมณ์ของคุณแม่สิริพรนะคะ เพิ่งไปบูชามานะจ๊ะ เฮาสิมาจุดกันนะคะ อาพุทธังรวย ธัมมังรวย สังฆังรวยจ้า เฮามาจุดกันจ้า มาค่ะ วันนี้เราจุดอยู่ที่ขอพรจากว่านนางพญานะคะ ว่านนางพญาด้วยค่ะ นี่ อันนี้ นี่คือว่านนางพญานะจ๊ะ เฮาสิฝากธูปไอ้ไข่ไว้กับแม่ว่านนางพญา เฮาขอโชคขอลาภนำเพิ่นนะคะ สองต่อนะคะ เอามาเบิ่งกันนะคะ ว่าสิเป็นจังใดจ้า งวดที่แล้วนั้นเด่น 1 จ้ะ เด่น 1 เด่น 1 มาข้างล่างเลยนะคะ เด่น 1 เอา เฮามาเบิ่งนะคะ ตัวที่ 1 กำลังมาจ้ะ เบิ่งนะคะพี่น้องคะ ตัวที่ 1 กำลังมาจ้ะ จะเป็นเลขอะไรคะ เอ้า เป็นเลข 1 บ่นอนี่เนาะ เบิ่งชัดๆ ค่ะ เบิ่งชัดๆ เบิ่งคักๆ จ้า เบิ่งกันชัดๆ จ้า นี่นะคะ มาแล้วนะจ๊ะ ตัวที่ 1 จ้า โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะ เบิ่งไปนะคะ Daeng รัศมีหรือสาวพรเจริญพาเลาะ พามาเบิ่งนะจ๊ะ ฝากธูปไอ้ไข่ไว้กับว่านนางพญานะคะ วันนี้ขอโชคขอลาภสองต่อนะคะ สวยๆ ว่านนางพญาก็สวยงามนะคะ ว่านนางพญาก็สวยงามเขียวชอุ่ม เอามาต้นนี้น้อยหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นนะคะ เบิ่งจ้ะ ตัวที่หนึ่ง ชัดเจนนะคะพี่น้อง เราจะมาถารุ่นตัวที่สองกันนะคะ รุ่นตัวที่สองกัน ในขณะที่รอลูกธูป เลขธูปตัวที่สองนะคะ เฮามาชมถุงเงินถุงทองถาไปสักก้อนนะจ๊ะ สีเหลือง ถุงทอง เบิงเบิงหอน เบิงเบิงเบิง คือพญานาคบ่คะพี่น้อง หงอนพญานาคตัวนี้นี่นะ บ่ธรรมดาเด้จ้ะนี่ ตัวนะ เจ้าของเพิ่นกะเป็นคนร่ำรวยนะคะ เพิ่นปลูก เพิ่นมีวาสนาในการปลูกนะ เบิ่งเอานะจ๊ะ ว้าว เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งตัวที่สองจ้า ตัวที่สองค่ะ ตัวที่หนึ่งนี่เป็นเนาะ ชัดเจนจ้า ชัดเจน ตัวที่หนึ่ง มาเบิ่งตัวที่สองกันจ้า เป็นเลขหยังน้อ เป็นเลขหยังน้อค่ะพี่น้องคะ งวดที่แล้วนั่น มีอาจารย์นะคะ อาจารย์เซียน อาจารย์ใหญ่เพิ่นบอกมาคือเด่นหนึ่ง เด่นหนึ่ง เด่น งวดนี้เพิ่นก็เด่นมาคือกันค่ะ แต่ว่าลืมเอามาให้เบิ่งนำนะคะ ว้าว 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 มาแล้วจ้า เลขหยังคะ เบิ่งจ้า เลข 3 บ่พี่น้อง เลข 3 หรือเลขหยังจ้า เลข 3 หรือเลข 9 จ้า ว้าว พี่น้องคะ เฮาได้เลขตัวนี้ เดี๋ยวเฮาจะไปเทียบกันกับอันเลขของอาจารย์เด้อค่ะเด้อ เลขของอาจารย์เนาะจ้าเนาะ เบิ่งจ้า ว้าว โอ้ ลุ้นว่าเป็นเลข 2 เลข 3 ที่ไหนได้เป็นเลข 9 ค่ะพี่น้อง เลข 9 ชัดเจน งาม สวยงามเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะ ดูเลยนะคะ สวยงามมากๆ เลยค่ะ เฮามาลุ้นตัวที่สามกันจ้ะ ลุ้นตัวที่สาม ว่าสิเป็นตัวใดนะพี่น้องคะ บ่อยากให้ขาดสายตาบ่อยากละสายตาไปจากหม่องนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดีๆเบิ่งคักๆเบิ่งกันคักๆนะคะ ในขณะที่เบิ่งนะคะซอยกันลุ้นซอยกันเชียร์ขอให้ทุกคนที่ได้เห็น ในมื้อนี้ก็มีโชคมีลาภนำกันได้อจ้าเด้อ มีลาภต้อนรับปีใหม่เฮานี่ล่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะในงวดของวันที่30ธันวาคม65ของเรานี่แหละค่ะ ซึ่งจุดในมื้อนี้ นะคะ ว้าวว้าวว้าวมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเป็นเลขหยังค่ะพี่น้องคะ แบบนี้มันคือหางเลขหาแท้ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันเด้อจ้าเด้อ ว้าวว้าวว้าวมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เบิ่งเอานะคะ ว้าว
อันเขาจมอยู่ในโกนเรือ
ชัดเจนค่ะพี่น้องคะชัดเจนชัดเจนชัดเจน ชัดเจนเลยพี่น้องเลขธูปเฮา นะคะ ขอบคุณขอบคุณนะคะเบิ่งเอานะคะขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามชมนะคะขอบคุณสำหรับผู้ที่กดไลค์ ผู้ที่กดแชร์ให้นะคะอย่าลืมกดแชร์ไปนะคะเพื่อที่ เพิ่มค่าการมองเห็นนะจ๊ะเพิ่นบอกว่า เพิ่มค่าการมองเห็นของYouTube ของ Daeng รัศมีวิถีบ้านๆของเฮานะคะขอให้ท่านเป็นผู้โชคดีนะคะสำหรับปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยส่งท้ายปีใหม่เพื่อที่จะได้เงินไป กินปีใหม่กันนะจ๊ะโอ้เลข1เลข9แล้วก็เลข5นะจ๊ะว่าสิมานำกันบ่ในงวดนี้ขอสาธุเด้อ ด้วยบุญบารมีของลูกหลานขอจากไอ้ไข่นะคะ ให้มีให้ได้ให้ได้ให้โดนนะคะในงวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะ ขอให้โชคโชคมันมันร่ำร่ำรวยรวยร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามชมนะคะ ขอให้รวยรวยนำกันในงวดของวันที่30ธันวาคม2565นี้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณหลายๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ